สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโทนจะมาเฮ็ดเมนูปลาตะเพียนทอดน้ำปลาครับ เป็นเมนูที่อยากให้ทุกคนได้ลองเฮ็ดกินกันเบิ่งครับพี่น้อง ปลาตะเพียนได้มาแล้วนะครับ ก็เอามาทำการคั่วเกล็ดเอาขี้ออกล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็มาบั้งนะครับ บั้งปลาถี่ๆ นะครับพี่น้อง เพื่อให้ก้างแทรกเขาขาดนะครับ ปลาตะเพียนเป็นปลาที่ก้างค่อนข้างเยอะนะครับ จุดไฟนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เอาน้ำมันนะครับ ที่เฮาเกลือแล้วนะครับ มาทาตัวปลานะครับ เพื่อที่จะไปทอดมันจะบ่ติดกระทะนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาปลามาทอดเลยครับพี่น้องครับ ทอดให้กรอบๆ นะครับพี่น้องครับ พลิกตัวปลาครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ที่แล้วนะครับผม เหลืองน่ากินครับพี่น้อง ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง น่ากินบ่ครับ มาปรุงน้ำครับพี่น้องครับ น้ำราดนะครับผม หรือว่าน้ำปลานะครับ เฮาใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำมันที่เฮาทอดนะครับพี่น้อง เอามาใส่ไปนำนะครับ นี่ครับ ทีเด็ดครับพี่น้องครับ อยากให้ลองเฮ็ดกินกันเบิ่งครับ ตีตีตีนะครับ หรือว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพี่น้องครับ คนให้เข้ากันนะครับพี่น้อง นี่ครับ คนไปเลยครับ ถ้าเข้ากันแล้วนะครับพี่น้อง หน้าตาจะประมาณนี้นะ จะฟูๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเฮาก็เอามาราดใส่กับตัวปลาไปเลยครับพี่น้องครับ ราดใส่สองฝั่งเลยนะครับพี่น้อง อ้าว หางหักครับพี่น้องครับ บ่เป็นหยัง ราดไปเลยครับ เอาหางมาต่อครับ คือเก่า ปั๊บ สวยงาม แล้วก็ใส่หอมผักชีหน่อยหนึ่งครับ ต้นหอมผักชี นี่ น่ากินบ่ครับพี่น้อง อ่ะ ได้เวลาชิมครับพี่น้อง ลำดับแรกก็กินหางก่อนเลยครับพี่น้องครับ อื้อหือ กรอบ อร่อยมาก อยากให้ลองครับพี่น้อง สุดยอดเมนูนี้ ผมเฮ็ดกินบ่อยครับ ของมันต้องลองครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บมาก เหมือนเดิม รสชาติไม่เคยเปลี่ยน ปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง เป็นปลาที่ก้างค่อนข้างเยอะนะครับ และเมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่บ่าวโทนอยากจะแนะนำนะครับ มันแซ่บอีหลีนะครับพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ได้ครับ เป็นกับข้าวก็ดีครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจากลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ